จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> คิดฮอดยายศิริพรบ่ค่ะ <laughs> สวัสดีเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้ยายศิริพรหยุดงานนะคะ ก็เลยมาจอบหาเห็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิมีเห็ดบ่เพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อนะคะ อากาศดีก็เลยสิเข้าป่าหาเห็ดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่นั่นล่ะขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่กะเบิ่งคลิปให้จากห้าหกนาทีเนี่ยเด้อค่ะเด้อมันค่อยสิได้เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ แล้วก็ยายศิริพรกะสิทยอยไปเยี่ยมเยียนทุกบ้านให้กำลังใจทุกบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ช่วยกันนะคะ คนละไม้ละมือ แต่ว่าเข้าป่ามาก็เริ่มมาพ้อเห็ด อืมเห็ดผึ้งน้อยแล้วค่ะ ดอกหนึ่งเดี๋ยวสิให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อนั่นแหละสิพาชมไปว่าสิหมานบ่มื้อนี้ <laughs> เห็นหมู่เพิ่นเก็บเห็ดก็อยากเก็บนำเพิ่น <laughs> มาเบิ่งกันว่าสิเป็นเห็ดอีหยังค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือเห็ดผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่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 เห็นบ่เห็ดผึ้งน้อยนะคะ เริ่มออกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ <laughs> เห็ดผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ ดอกนางก็สิเป็นแนวนี้เด้อค่ะเด้อนี่ เห็ดผึ้งน้อยได้แล้วหนึ่งดอกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่คือเห็ดผึ้งน้อยนะคะ นี่ได้ดอกหนึ่งไปดูอีกนะคะ หาต่อนะคะว่าจะมีไหมนะคะ ดอกหนึ่งแหกหมานนะคะ เพื่อนๆเห็ดผึ้งน้อยนะคะ ดอกแรกนะคะ <laughs> ไปเก็บกันค่ะว่าจะเจออีกไหม <laughs> ยายศิริพรหยุดงานด้วยค่ะเด้อเข้าป่าออกกำลังกายเนาะค่ะเพื่อนๆนะคะ เจอบ่เจอก็ต้องลุ้นกันนะคะ ว่ามีเห็ดบ่มื้อนี้นะคะ <laughs> ไปจะทำงานหลายออกกำลังกายแน่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายศิริพรเด้อค่ะเด้อไปตามไปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่เห็ดซาฟาเนนะคะ เพื่อนๆนี่นี่นี่เจอแล้วสองดอกนะคะอุ้ยดูสิคะเพื่อนๆสองดอกเลยนะคะอุ้ยกำลังออกตุมุตะมิเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะอุ้ยทั่วนี่นะทั่วเนี่ยสามดอกเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะโอ้โหวันนี้หมานแน่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆมาเก็บกันค่ะอุ้ยเพื่อนๆเจอ อีก
Oh, il y en avait deux là-haut. Ah, ils sont petits, il est véreux.
อุ้ยเพื่อนๆดูสิคะอุ้ยน่ารักเลยตะมุตะมิอุ้ยสองดอกนะคะ เพื่อน
Il est véreux celui-là encore.
ๆโอ้ยอู
Oh, il est, il est tout véreux.
้ละละ อู้ละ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 อู้เยอะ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 เพื่อนค่ะ
T'as trouvé toi aussi?
อุ้ยยะสวยไหมคะเพื่อนๆอุ้ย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 
Oh, ceux-là, ils sont véreux.
อุ้ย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 มันแมงนะเนี่ย อุ้ยโซวีคูย่า
Toi aussi?
เป็นหนอนอุ้ยอุ้ยเพื่อนๆดูสิคะมีมีนะคะอุ้ยดูสิคะเพื่อนๆค่ะยายสิอุ้ยเน่านะคะ เพื่อนๆค่ะเน่าแล้วนะคะ เน่าแล้ว เน่าแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาไม่ได้แล้วค่ะ ทิ้งนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆนี่เขาเรียกเห็ดซาฟานีนะคะ นี่เจออีกแล้วเพื่อนๆนี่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 เห็ดอะไรเอ่ยเพื่อนๆขาเห็ดอะไรเอ่ยอู้เห็ดอะไรหนอเห็ดอะไรหนอโอ้ยเห็ดอะไรไม่รู้เพื่อนๆใครรู้จักบอกยายศิริพรด้วยค่ะ นี่เห็ดอะไรเอ่ยเห็ดอะไรเนาะยายศิริพรไม่รู้จักเลยนะคะ ถ้าไม่รู้จักก็ไม่เอานะคะ เพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เห็ดรุ่นนี้สงสัยกินไม่ได้นะคะ เนี่ยนะคะ นี่ปล่อยนางไปค่ะนะคะ หาเอาที่มันกินได้เนาะอุ้ยเพื่อนๆเจออีกแล้วค่ะ เพื่อนๆพี่น้องค่ะ <laughs> เห็ดผึ้งน้อยนะคะผึ้งน้อยผึ้งน้อยโน่เลย picsaquant โอ้ picsaquant ผึ้งน้อยนะคะผึ้งน้อยได้อีกดอกหนึ่งแล้วนะคะ นี่ดอกที่สองนะคะ เพื่อนๆค่ะอือหือได้ไปทอดใส่ไข่แน่ๆเลยไปกันค่ะ ดอกที่สองค่ะเพื่อนๆ <laughs> เห็ดผึ้งน้อยดอกที่สองนะคะ นี่ได้แล้วสองดอกนะคะเพื่อนๆ <laughs> อ่ะนี่เจอแล้วนะคะ เห็ดเห็ดบ้าน เห็ดอันนี้เขาเอิ้นเห็ดเห็ดเห็ดตะปูนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะนี่เห็ดตะปูเห็ดตะปูเห็ดตะปูนะคะบ้านเฮาเห็ดตะปูตะปอนนะคะ อันนี้ก็กินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็กินได้ค่ะคันแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นเห็ดเผาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆรุ่นนี้นะคะ นี่เอ่อหลายปีที่แล้วยายศิริพรเก็บไปนะคะ เก็บไปกินกับผัดใส่หมูใส่เนื้อใส่อันเอ่อพิซซ่ากับแซ่บด้วยค่ะด้วยรุ่นนี้นะคะ นี่ ปีนี้เจอดอกแรกนะคะ รุ่นนี้นะคะ เอาไปด้วยนะคะ โอ้ละละพี่น้องจ้าเบิ่งเห็ดใหญ่ค่ะ เห็ดใหญ่เห็ดเผิ่งเอ้ย <laughs> ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอ้โหอีโถอีถังกระมังแตกปาด เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งใหญ่นะคะ เพื่อนๆ <laughs> เท่าบ่ฮึเอาได้บ่บุญห้อยแมงกินเอาได้อยู่ค่ะเพื่อนๆแมงมันกินซื่อเนาะค่ะเนาะนี่ แข็งเป๊กเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ งามบ่ค่ะเพื่อนๆ ใหญ่บ่ค่ะเพื่อนๆ ดอกเห็ดจะเท่าหน้ายายศิริพรเลย <laughs> สุดยอดบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เจอแล้วนะคะเห็ดเท่ากระด้งเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ได้เท่านี้ก็ได้แกงหน่อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไปเก็บต่อค่ะเก็บต่อเพื่อนดูสิคะนี่เห็ดอะไรอู้นี่เด็กค่ะเด้อนี่คันบ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดอันนั่นล่ะเพื่อนๆอันนี้ตายแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ นี่นี่ตายแล้วค่ะคันบ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดอันเพาะละเพื่อนๆนี่คือไม่เอาแล้วนะคะนี่คืออะไรเพื่อนๆนี่นูนๆคืออะไรไปดูกันค่ะว่ามีอะไรเอ่ยมีอะไรอยู่ข้างในอู้เห็ดตะปูอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเออไม่ใช่สิเห็ดเพาะสิคะนี่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเพาะเนาะค่ะเนาะนี่นี่ แข็งเป๊กเลยนะคะนี่เอาได้นะคะเพื่อนๆนี่ เริ่มออกแล้วนะคะเนี่ย บ้านเราก็เรียกเห็ดเพาะนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะอ่ะเอาไปค่ะอุ้ยเพื่อนๆเจออีกแล้วค่ะดูสิคะสองดอกค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดซอยเนี่ยค่ะ นี่นี่นี่เก็บเห็ดซอยเนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อนพี่น้องจ้า นี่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  เห็ดผึ้งน้อยกำลังออกแล้วนะคะเพื่อนเพื่อน เห็ดเขตเห็ดยายศิริพรบ้านยายศิริพรสิเป็นขาหน่อยเด้อค่ะเด้อ นี่ เขตบ้านยายศิริพรสิเป็นขาหน่อยเด้อค่ะเด้อนี่เห็ดรุ่นแรกนะคะเห็ดผึ้งน้อยนะคะ แซ่บคือกันค่ะเพื่อนๆค่ะบ่มีเห็ดเห็ดขาอ้วนก็เก็บเห็ดขาจ้อยเนาะค่ะเนาะนี่ นะคะเก็บเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเอามาให้ข้าพเจ้ากินซะโดยดี เฮ้อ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  อู้เอาได้บ่เพื่อนๆเอาได้บ่นี่ เอาได้บ่เออเบิ่งดูฝุ่นตัวอันนั้นมันกินเนาะค่ะเนาะแต่ก็ไปลอกด่างออกเนาะค่ะเนาะ กินได้อยู่ค่ะกินได้อยู่ เอาไปบ้านไปตัดขาออกเนาะพี่น้องเนาะนี่ได้อยู่ค่ะได้อยู่โอเคอยู่เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆตัดออกเบิ่งกันนะเนาะ นี่อู้ได้อยู่เด้เพื่อนๆได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะคะ ตัดไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ ลอกด่างมันออก ลอกด่างมันออกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ลอกด่างมันออกได้อยู่ค่ะได้อยู่ <laughs> ตัดออกเบิด <laughs> ได้อยู่ค่ะ <laughs> ไปหาต่อเนาะค่ะเนาะ นี่เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆเจออีกแล้วพี่น้องจ้า <laughs> อีกแล้วนะคะ มาให้ข้าพเจ้าหม่ำซะเลยดี <laughs> มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเห็ดผึ้งน้อยนะคะ เห็ดผึ้งน้อยนะคะ เนี่ยมึงดูทางด้านนี่แมงอัน แมงอันอย่างเกาะ แมงอันดิ้นหมาเนาะเพื่อนๆเนาะกินมันเนาะค่ะเนาะแต่ก็เอาได้อยู่นะคะเนาะนี่เอาได้อยู่นะคะ นี่ ได้ไปเกี่ยวนะคะหรือว่าจะแกงนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นี่นี่ <laughs> เห็ดรุ่นแรกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ที่ได้ซ้ำนี่แล้วเด็กเด้อนี่ดอกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ นี่ หาต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆเดินมาได้พักหนึ่งมาเจออีกแล้วค่ะนางอยู่นี่นะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่นางอยู่นี่ มาซะโดยดีมาไปให้ข้าพเจ้ากินซะโดยดีนี่ค่ะเพื่อนๆคะเห็ดผึ้งน้อยนะคะ นี่ได้อยู่นะคะเพื่อนๆเห็ดบ้านยายศิริพรบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเขาเด้อค่ะเด้อ กินได้ตามที่มีนะคะเพื่อนๆนี่ได้แล้วนะคะ อีกหนึ่งดอกนะคะเพื่อนๆเห็ดผึ้งจะเริ่มออกนะคะอืมยังไม่ได้ออกเยอะนะคะเพื่อนๆอ่ะเก็บไปค่ะใส่ตะกร้าไปนะคะ นี่เพื่อนๆนี่สำหรับพวกนักล่า เอ่อสัตว์ป่าเด้อค่ะเด้อนี่นี่เพิ่นเตรียมห่างเนาะค่ะเนาะ ห่างไว้ถ้ายิงหมูป่าเด้อค่ะเด้อนี่เด้อค่ะเด้อนี่ยายศิริพรพาชมไปนำเด้อค่ะเด้อ นี่ในป่าเพิ่นก็สิแนวนี้เด้อค่ะเด้อยามกลางคืนเพิ่นสิมาดักยิงหมูป่าเนาะค่ะเนาะนี่ เป็นแนวนี้แหละค่ะเด้ออยู่ฝรั่งเศสเนาะ โอ้เพื่อนๆคะเจออีกแล้วเจออีกแล้วนะคะ แม็กซี่ยาวยาวยาวเพื่อนๆคะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วอุ้ยได้แกงอยู่ด้วยเพื่อนๆคะได้แกงอยู่นะคะ นี่ไปอีกแล้วหนึ่งดอกนะคะ นี่อีกหนึ่งดอกอยู่นี่นะคะเพื่อนๆอยู่นี่อยู่นี่ นี่ นี่ อยู่นี่นะคะเพื่อนๆดูสิคะ นี่ตะมุตะมิเลยนะคะนี่ตะมุตะมิเลยนะคะ นี่เอาไปตัดขายอยู่บ้านเนาะเพื่อนๆเนาะเขาบ่เสียเวลาเนาะ นี่ดูสิคะ ดอกติ๊ดๆนะคะเล็กๆนะคะนี่เห็นไหมนะฮักบ่ค่ะนะฮักคือคนบ่อี <laughs> เบาไปเฮ้อ มาเด้อค่ะเด้อได้อีกแล้ว เพื่อนๆเดี๋ยวเห็นบ่ค่ะมองเห็นไหมคะ ดูสิคะ ดอกเล็กๆเฮ้อ โอ้ยเบิ่งดูเพื่อนๆโอ้ยแห้งหมดแล้ว ดูสิคะดอกเล็กๆนะคะเพื่อนๆนี่ถ้าจะหวานดีนะคะเนี่ย นี่ ดอกเล็กๆนะคะลูกมันนะคะเนี่ยลูกมันนะคะ ลูกเห็ดยายศิริพรการพายางหาเห็ดกะ เห็ดปีนี้บ่ทันได้ออกดอกเพื่อนๆอยู่ฝรั่งเศสบ่ทันออกนะคะปกติสิมี ทุกประเภทนะคะมีเห็ดหน้าแหล่หน้าเห็ดน้ำหมากเห็ดเห็ดอีหยังทุกอย่างนะคะ ปีนี้บ่ทันได้ออกอืมบ่ทันได้ออกเด้อค่ะเด้อได้อยู่ดอกจาก <laughs> สี่ห้าดอก <laughs> พอได้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะชีวิตยายศิริพรเออหน้าเห็ดก็ไปหาเข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะเด้อหลังจากวันหยุดจากการทำงานเนาะค่ะเนาะ แทนสิหยุดพักผ่อนก็ต้องมาหาเห็ดนะคะเก็บแช่แข็งไว้กินเป็นปีจนฮอดขวบนะคะอยู่ในช่องแข็งก็บ่ได้เบิดดอกเพื่อนๆในช่องแข็งก็มันเบิดแต่ว่ามันนะคะยายศิริพรชอบ หากินหาเห็ดหาหยังไปเนาะค่ะเนาะ นี่แหละชีวิตของยายศิริพร <laughs> จังใดก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะ เห็นบ่ นั่นล่ะยายศิริพรก็คือสิจบคลิปซ้ำนี่ล่ะคือนี่ล่ะก็ได้ได้ได้ซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่ <laughs> สิได้แกงอยู่ดอกคือเห็นบ่ สิได้แกงอยู่ใส่อัน ใส่บักบวบหลายเติบเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ยายศิริพรก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากกด love ให้นะคะเนาะกด love กดไลค์กด subscribe เด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่เนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ยายศิริพรกสิไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะ ใจเย็นแน่นะคะ ไปสร้างกับใจเย็นแน่นะคะ ไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ นั่นแหละขอบคุณทุกกำลังใจที่มาชมมาให้กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆค่ะนะคะ คลิปหน้าอาจจะมีเห็ดนะคะ คลิปนี้ เห็ดก็ได้น้อยเดียวนะคะ คือว่ายังบ่ออกนะคะ เห็ดประเภทที่ว่ากินบ่ได้ก็บ่ทันเห็นออกนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆทุกคนนะคะ ตามเดิมรักน้อยๆขอให้นานๆนะคะ สู้ไปนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อเป็นกำลังใจให้กัน ไปเยี่ยมช้าหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ ใจเย็นนะคะ เลิฟๆทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆนะคะ